ภูผีกลิ่นศพ และเสียงที่ไม่มีใครอยากได้ยิน กลางปี 2025 แนวป่าระหว่างชายแดนไทยกับกัมพูชา บริเวณที่เรียกกันว่าภูผีและภูมะเขือ สถานที่ที่เคยเงียบสงบ และมีเพียงต้นไม้ล้อมรอบกลับกลาย เป็นฉากของการปะทะที่ไร้การพูดถึง ทหารเขมรกลุ่มหนึ่งถูกส่งเข้ามาประจำชายแดนด้วยคำสั่งด่วน และเสบียงจำกัด พวกเขาไม่ได้ถูกส่งมา เพื่อสู้รบจริงจังหากแต่เพื่อแสดงกำลัง แต่เมื่อปะทะเกิดขึ้นจริงคำสั่งถอนก็กลับมาแบบไม่พร้อมใด ฮ่าฮ่า หลายคนล้มลงตรงนั้น ไม่มีการเก็บศพ ไม่มีแม้กระทั่งการนับอย่างเป็นทางการ พวกเขา ตาย อย่างเงียบงัน อย่างไร้เกียรติ และที่สำคัญที่สุดอย่างถูกลืม กลิ่นศพมันฟุ้งจนแสบจมูก เสียงหนึ่งจากทหารลาดตระเวนไทยที่ผ่านจุดปะทะกล่าวไว้ในรายงานที่ไม่เคยเผยแพร่ เขาเล่าว่า อีกาบินว่อนเหนือยอดไม้เหมือนนัดกันมา บินวนบินต่ำจิกดึงศพที่กำลังเน่า ศพบางรายขึ้นอืดจนแทบดูไม่ออกว่า เป็นใครบางรายถูกสัตว์กัดกินไปแล้วครึ่งตัว และพวกเราทำได้แค่เดินผ่าน เพราะคำสั่งคือห้ามเข้าใกล้ อาจมีระเบิดดักไว้ ชาวบ้านในเขตชายแดนซึ่งเคยใช้เส้นทางป่านี้หาของป่าหาไม้ หรือข้ามแดนเงียบๆเพื่อไปขายของในตลาดฝั่งตรงข้าม ตอนนี้พวกเขาไม่กล้าแม้แต่จะเดินเข้าแนวป่า มันมีกลิ่น ลุงพาชาวบ้านฝั่งกัมพูชาบอกกับนักข่าวท้องถิ่นเสียงสั่น กลิ่นมันเหมือนอะไรที่ไม่ใช่สัตว์ตาย และเขารู้ดี ว่ามันคือกลิ่นของคน ในขณะที่กลิ่นยังไม่จางในเมืองหลวงของกัมพูชาข่าวรายงานเพียงว่า มีการปะทะเล็กน้อย ไม่มีการสูญเสียสำคัญ แต่ญาติของทหารที่ถูกส่งไปกลับไม่เชื่อ เพราะลูกชายพี่ชายหรือสามีของพวกเขาไม่เคยกลับมา เมื่อภาพถ่ายศพนับสิบในแนวป่าหลุดออกมาในโลกออนไลน์การโกหกก็เริ่มแตกออก พวกเขาตายจริง แต่รัฐบาลบอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น พวกเขาตายตรงนั้น และไม่มีใครแม้แต่จะกลับไปเก็บร่าง กลางเดือนกรกฎาคม 2025 ญาติของทหารที่เสียชีวิตเริ่มรวมตัวกันหน้ากระทรวงกลาโหมในกรุงพนมเปญ เสียงตะโกนดังก้อง พวกเขาไม่ใช่สุนัขพวกเขาคือลูกของเรา บอกความจริงมาซะ บางคนเผารูปถ่ายลูกชายตัวเองกลางถนน บางคนกอดเสื้อทหารเปื้อนเลือดไว้แนบอก ดวงตาของแม่แก่คนหนึ่งจ้องว่างเปล่าขณะพูดว่า ฉันขอแค่กระดูก ไม่ใช่คำโกหก ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่เริ่มสลายการชุมนุม ภาพในโซเชียลเริ่มถูกปิดกั้น ข่าวถูกบิด มีเพียงเสียงกระซิบในเครือญาติที่ยังคงพูดกันต่อว่า เขาตายมากกว่าที่พูดแน่ และไม่มีใครยอมรับ เสียงของภูเขาเงียบลง เสียงอีกาเงียบลง แต่กลิ่นยังอยู่ กลิ่นของการตายที่ไร้เกียรติ กลิ่นของคำโกหกจากเบื้องบน กลิ่นของดินที่เปื้อนเลือด และไม่มีใครขุดขึ้นมาแม้แต่เพื่อฝัง เสียงผู้พากย์เบาลง กดอารมณ์ มีบางคนบอกว่า ยังได้ยินเสียงคนพูดภาษาเขมรในป่ายามดึกทั้งที่ตรงนั้นไม่มีใครอยู่แล้ว พวกเขาอาจไม่ได้จากไปทั้งหมด แต่อาจยังรอใครสักคนกลับไปบอกว่าพวกเขาเคยมีชีวิต กลิ่นป่าที่ยังหลอกหลอนตอนต่อ หลังการปะทะรุนแรงบริเวณภูผี และภูมะเขือบลงเสียงปืนเงียบลงแล้ว แต่กลิ่นของความตายยังลอยฟุ้งอยู่ในแนวป่าชาวบ้านที่เคยใช้เส้นทางนี้ ลอบข้ามแดนเพื่อค้าขายหรือหาของป่าต่างพร้อมใจกัน ไม่เข้าเขตนั้นอีก ไม่ใช่เพราะกลัวทหาร แต่เพราะกลัวกับระเบิด พวกเขาทิ้งศพไว้แต่กลับฝังกับระเบิดรอบๆไว้ด้วยเราไม่รู้หรอกว่าตรงไหนปลอดภัย ลุงพาชาวบ้านฝั่งกัมพูชาวัย60ที่เคยเห็นศพนอนตายคาโคนไม้กล่าว มีเสียงลือหนาหูว่าก่อนถอยกำลังทหารเขมรบางส่วนที่ได้รับคำสั่งถอยอย่างเร่งด่วนได้วางระเบิดดักไว้ เพื่อชะลอการรุกของทหารไทย แต่สุดท้ายกลับไม่มีใครกลับมาอีก และเมื่อศพเริ่มเน่ากลิ่นเริ่มลอยไกลชาวบ้านก็รู้ว่าตรงนั้นไม่มีใครรอด ไม่กี่วันต่อมาในกรุงพนมเปญบรรยากาศกลับดู เงียบผิดปกติ สื่อของรัฐรายงานเพียงว่ามีทหารเสียชีวิตเล็กน้อยจากการปะทะตามแนวชายแดน โดยไม่ระบุจำนวนแน่ชัดทว่าในโลกโซเชียลกัมพูชากลับมีภาพที่หลุดออกมา เป็นภาพศพนับสิบวางเรียงรายอยู่ใต้ต้นไม้ในแนวป่า ญาติพี่น้องของทหารเขมรเริ่มรวมตัวกันที่หน้ากระทรวงกลาโหมพร้อมถือป้ายประท้วง ลูกฉันไปแนวหน้าแล้วหายไปไม่มีใครบอกว่า เขาตายหรือยังมีชีวิตอยู่ รัฐบาลโกหก ศพยังอยู่ในป่าแต่บอกเราว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี เสียงตะโกนเริ่มดังขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า มีการจุดธูปเผารูปถ่าย บางคนเอาเสื้อทหารที่เปื้อนเลือดมาถือไว้แนบอก บางคนร่ำไห้จนเป็นลม มีรายงานว่าทางการกัมพูชาเริ่มใช้กองกำลังสลายฝูงชน และปิดกั้นข่าวสารในโลกออนไลน์เกี่ยวกับเหตุการณ์ชายแดน แต่ในโลกแห่งความจริง กลิ่นศพยังอยู่ ในป่า ในใจของคนที่เห็น และในสายลมที่พัดผ่านแนวภูเขานั้นทุกค่ำคืน เขาตายอย่างไร้เกียรติแล้วก็ถูกลืมเหมือนชีวิตมันไม่มีค่า คำพูดของหญิงชราชาวเขมรคนหนึ่งที่ลูกชายเธอ ไม่เคยกลับจากชายแดนยังคงก้องอยู่ในใจผู้คน ความขัดแย้งชายแดนไทย กัมพูชา ซึ่งกลับมาปะทุขึ้นอีกครั้งในปี 2025 บริเวณแนวป่าแนวเขตชายแดนใกล้ภูผีและภูมะเขือ กลิ่นป่าที่ไม่มีวันหาย กลางปี 2025 ข่าวความตึงเครียดระหว่างทหารไทยกับทหารเขมรกลับมาเป็นพาดหัวอีกครั้งหลังเกิดเหตุปะทะกันรุนแรงที่แนวชายแดนบริเวณภูผี และภูมะเขือจุดยุทธศาสตร์ที่เคยเป็นแผลเก่าในสงครามหลายสิบปีก่อน เสียงปืนกลดังข้ามวันทหารลาดตระเวนของไทยพบศพทหารเขมรกระจัดกระจายอยู่ในแนวป่าหลังแนวปะทะ ไม่มีการเก็บกู้ไม่มีการประกาศยืนยันยอดสูญเสีย และที่น่าหดหู่ที่สุดคือไม่มีใครมาเอาศพกลับ มันเหม็นจนแสบจมูก กลิ่นมันฝังอยู่ในลมหายใจเลยล่ะ สิบโทเอกหน่วยลาดตระเวนชายแดนเล่าอย่างสั่นๆหลังกลับจากแนวป่า ตอนกลางวันอีกาก็บินเต็มฟ้าบินต่ำเหมือนมันรู้ว่า มีอะไรให้กิน เขาพูดขณะจุดบุหรี่มือสั่นเล็กน้อย ทหารเขมรกลุ่มนั้นว่ากันว่าถูกส่งมาแบบเร่งด่วน ไม่มีเสบียงไม่มีแผนถอนตัว และที่สำคัญคือไม่มีผู้บังคับบัญชาที่รับผิดชอบ หลายศพถูกยิงล้มกลางโขดหินบ้าง ก็จมอยู่ในแอ่งน้ำป่าบางศพขึ้นอืด จนแทบไม่เหลือสภาพความร้อน และความชื้นในป่าทำให้กลิ่นศพแพร่ไปไกลเกินกว่าแนวรบ ศพพวกเขานอนอยู่ตรงนั้นมาเกือบสัปดาห์แล้ว ไม่มีแม้แต่ถุงดำไม่มีธงชาติไม่มีอะไรทั้งนั้น เหมือนโดนทอดทิ้งเสียงหนึ่งจากชาวบ้านในพื้นที่ที่เคยลักลอบผ่านป่ามาค้าขาย เรื่องราวยิ่งเงียบลงเมื่อฝ่ายผู้บังคับบัญชา ทั้งสองฝั่งไม่ออกแถลงใดๆทุกอย่างถูกกลบไว้ในคำว่าไม่ยืนยัน แต่กับคนที่อยู่ตรงนั้น พวกเขารู้ดี บางคืนเหมือนได้ยินเสียงคนร้องขอความช่วยเหลือจากป่าทั้งที่ไม่มีใครอยู่แล้ว กลิ่นมันยังอยู่แม้ฝนจะตกหนักขนาดไหนก็ตาม หลายคนเริ่มเล่าลือว่าภูผีสมชื่อ ไม่ใช่เพราะเป็นภูเขาแต่อย่างใด แต่เพราะมันเป็นแหล่งสิงสถิตของวิญญาณทหารที่ตายอย่างไร้เกียรติ และไร้การยอมรับ และตราบใดที่ยังมีคนถูกปล่อยทิ้งไว้ในป่า โดยไม่มีใครรับผิดชอบ กลิ่นนั้นก็จะไม่มีวันจางหายไป เรื่องของ 19 ทหารพรานที่เข้าไปปฏิบัติภารกิจในเขตชายแดนไทย กัมพูชาแล้วขาดการติดต่อไปนานถึง 137 ชั่วโมงท่ามกลางสถานการณ์ลี้ลับในป่าต้องห้าม ตอน 137 ชั่วโมงนรกป่าเงาบรรพกาล ฉากที่ 1 ภารกิจสู่เขตต้องห้าม ต้นเดือนกุมภาพันธ์ปี 2547 หน่วยทหารพรานชายแดนที่ 2316 ได้รับคำสั่งให้ลาดตระเวนลึกเข้าไปยังชายแดนด้านตะวันออกเฉียงใต้บริเวณเขาพญาตอง ชายแดนระหว่างไทย เขมรซึ่งมีรายงานว่ามีกลุ่มติดอาวุธลักลอบข้ามแดน สิบโทณรงค์ผู้บังคับหมวดได้รับคำสั่งให้คุมกำลัง 19 นายเดินเท้าฝ่าป่าเข้าไป โดยไม่มีพาหนะ ไม่มีสนับสนุนอากาศ ก่อนออกเดินทางชาวบ้านคนหนึ่งเดินมาหาแล้วกระซิบว่า ผู้กองครับ อย่าไปตรงผาชั้นล่างนะครับมันเป็นเขตผีเฝ้าแดนพวกมันไม่ต้อนรับใคร ณรงค์ไม่ได้พูดอะไร แต่แววตาเขาหนักลงเล็กน้อย ไม่มีเวลาเชื่อโชคลางเมื่อคำสั่งคือนาย ฉากที่ 2 ปะทะและการขาดการติดต่อ หลังผ่านไปได้เพียง2 วันกองกำลังพบร่องรอยกลุ่มติดอาวุธ และเกิดการปะทะเบื้องต้น เสียงปืนดังลั่นในหุบเขาสะท้อนกลับเหมือนเสียงกรีดร้องของป่า แต่ที่น่าประหลาดคือหลังจากสงบเสียงลงท้องฟ้า ก็มืดครึ้มทั้งที่ยังเป็นบ่าย ในขณะเดียวกันสัญญาณวิทยุหลักของหน่วยก็ตัดขาด ไม่มีสัญญาณไม่มีการตอบกลับจากฐานบัญชาการ ฉากที่ 3 ชั่วโมงที่ 48 ความผิดปกติ กลางดึกวันที่ 3 นายทหารชื่อพลชัยวัฒน์ได้ยินเสียงคนเรียกชื่อเขาจากทิศทางด้านข้างที่มืดมิด เขาลุกขึ้นพร้อมถือปืนเดินไปทางเสียง เพื่อนชื่อพลมานพห้ามไว้ เฮ้ย ไม่มีใครเรียกมึงนะเว้ย เสียงนั่นมันไม่ใช่ของคน ตอนนั้นเองที่พวกเขาเริ่มพูดกันเบาๆว่า ในหมู่ป่ามีบางอย่างผิดปกติ บางคืนพวกเขาเห็นแสงไฟลอยเหนือ ยอดไม้บางคนฝันเห็นคนผิวคล้ำในชุดนักรบเขมรโบราณมายืนมองใกล้แค่มือเอื้อมถึง ฉากที่ 4 ชั่วโมงที่ 96 จิตใจใกล้พัง ในวันที่ 5 อาหารเริ่มหมดน้ำกรองได้แค่จากแอ่งโคลน ชายที่ชื่อพลกิติพงษ์เริ่มละเมอเหมือนคุยกับใครอีกคนหนึ่งที่ไม่มีใครเห็น อย่าเอาฉันไป ข้าขอโทษที่เดินเข้ามา เสียงหัวหน้าหมวดณรงค์ตะโกนปลุกใจ ใครยังมีแรง ยืนขึ้น ถ้าเรายังหายใจพวกเรายังต้องกลับบ้านให้ได้ ฉากที่ 5 เส้นแบ่งโลกคนกับแดนวิญญาณ ค่ำวันที่ 6 กลุ่มพบทุ่งหญ้า เปิดโล่งกลางหุบ เขามีเสาหินวางเรียงเหมือนศิลาจารึก ขณะที่ทุกคนพักพลสุริยัน เดินหลงไปใกล้เสาหินนั้นแล้ว จู่ๆกรีดร้องออกมา เขาล้มลงชักกระตุกก่อนจะพึมพำคำพูดภาษาที่ไม่มีใครรู้จัก บางคนบอกว่าเป็นภาษาเขมรโบราณ จ่าอาวุโสของกลุ่มบอกทุกคนให้ท่องในใจ ตั้งจิตดีๆ อย่ากลัวอย่าท้าทาย ถ้ามีอะไรผ่าน ให้ก้มหน้า ฉากที่ 6 การช่วยเหลือหลัง 137 ชั่วโมง วันที่ 7 หลังหายไปนานกว่า 5 วันเต็มวิทยุ ก็เริ่มรับสัญญาณอ่อนๆได้อีกครั้ง พวกเขารีบส่งพิกัดสุดท้ายขณะร่างกายอ่อนแรงจนแทบขยับไม่ได้ เฮลิคอปเตอร์บินวนหลายรอบก่อนจะพบทั้ง 19 นายในสภาพโทรมจัด หลายคนมีอาการหลอนเสียง หลอนภาพ คนหนึ่งพูดซ้ำๆว่า พวกเขาให้กลับมาแต่ห้ามพูดถึง หลังจากรอดมาได้ ทหารหลายคนลาออกจากราชการ บางคนป่วยเป็นโรคซึมเศร้าหรือจิตตก หน่วยข่าวกรองสรุปว่า เป็นการพลัดหลงเพราะภูมิประเทศ แต่ทหารพรานคนหนึ่งกลับพูดไว้ว่า เรารู้ว่าเราหลงเพราะอะไรแต่พวกเขาไม่อยากให้พูด